ครับคันนี้นะครับเป็นคันที่ ตอนนี้นาๆในเว็บไซต์หลายคนอยากทราบมากว่า action คันเป็นยังไงนะครับคุณภาพดีแค่ไหนนะครับยี่ห้อ Hangao นั่นเองวันนี้ที่เรามา test เป็นคัน3เมตร9 2 pack นะครับของ Hangao เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า action ของมันแรงของมันเป็นยังไงครับคันนี้นะครับเป็นคัน Hangao นะครับ รุ่น มู่ไล่ความยาว 3.9 นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของคันระยะอื่นๆโอเคต่อมาเราจะมาดูตัวคันกันนะครับ คันนี้นะครับทำ เหมือนกับคันชิมาโน่มากตรงที่ด้ามจับนะครับแล้วก็ความละเอียดของงานการเคลือบคันเงางาม เป็นคันสีน้ำตาลเข้มนะครับมีข้อต่อเป็นเหมือนลายไผ่จริงๆ เป็นคัน 2 pack ที่ทำมาได้งานได้ดีมากนะครับอันนี้คือจุกปิดมีด้ายแดงคล้องไว้2อัน เป็นไม้จริงนะครับแล้วก็มีแกะสลักคำว่ามู่ไล่ชื่อรุ่นของเขาไว้ที่ตรงหัวด้วย ต่อมาเราจะมาดูเนื้อแบงค์กันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเนื้อแบงค์นะครับ เนื้อแบงค์เป็น แบงค์ที่ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ดูความหนาเอง ส่วน ครับความพิเศษอีกอย่างของคัน Hangao คันนี้นะครับก็คือตัวซองใส่นะครับที่ทำมาเป็น ซองยางยืดที่สวมเข้าไปในคันนะครับดูคันจะไม่พอดีครับต้องสวมแล้วยัดเข้าไปข้างในนะครับ